สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ๋า วันนี้จะพามาชิม ว่าจะเป็นกะเพรานะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า กะเพราหมูกรอบแต่ยังไม่แน่ใจว่าที่ร้าน เขาจะหมดหรือยังคุณผู้ชมจ๋า ร้าน นายหรั่งนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า อาหารตามสั่งนายหรั่ง อยู่แถวอพาร์ตเมนต์กรีนวิวนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า กรีนวิวสีคิ้วจ้า นี่เลยจ้ะ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า บรรยากาศช่วงเย็นๆ นี่ถึงแล้วหวัดดีพ่อค้าหวัดดีค่ะ หมูกรอบหมดหรือยังน้อ
หมูกรอบยังมีอยู่
จ้า วันนี้พา เอฟ ซี มาชิม เอาเป็นกะเพราหมูกรอบหรือขี้เมาหมูกรอบดี <laughs> เอา
ชอบ
เปลี่ยนเป็นขี้เมาดีกว่าคุณ คุณผู้ชมจ๋าขี้เมาหมูกรอบ เอาพิเศษเลยนะจ๊ะ พิเศษ
ราดข้าว
จ้าแล้วก็ไข่ดาวด้วยจ้ะ
ไข่ดาว
จ้า กรอบพิเศษไข่ดาวนี้นะจ๊ะ บ้านกะเพรานายหรั่งนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มีเมนูหลากหลายเลยนะจ๊ะ เมนูหลากหลายเลยจ้าคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ พ่อครัวไม่มีวันหยุดเนาะ
ไม่มีวันหยุดนะ
จ้า นอกเสียจากมีธุระ
ใช่นอกจากจะมีธุระ
จ้า เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มใช่ไหมคะ
ครับผมเก้าโมง
อ่า จำได้จำได้อยู่ <laughs> มาอัปเดตรอบสอง เดตนี่คุณผู้ชมจ๋าหมูกรอบ เป็นขี้เมาหมูกรอบนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ตอนแรกก็ว่าจะเป็นกะเพราแต่เปลี่ยนใจคุณผู้ชมจ๋าเป็นขี้เมาหมูกรอบ เจี๊ยบเอารสจัดเลยนะจ๊ะ รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่เลยจ้ะ <laughs> นี่มีผักมีอะไรด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า บรรยากาศช่วงเย็นดีมากเลยคุณผู้ชมจ๋า บรรยากาศช่วงเย็นดีมากเลย มาอุดหนุนกันได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบหรือเปล่าจ๊ะ
ราคาใช่ถ้าเป็นเอ่อ
พื้นพื้น
ถ้าพื้นๆอย่างหมูสับไก่เนี่ยเป็นกะเพราไข่เจียว
จ้ะ เริ่มต้น จ้ะ
ประมาณนี้สี่สิบบาท
อืม เริ่มต้นที่สี่สิบบาทจ้ะ
ใช่เริ่มต้น
ของเจี๊ยบเอาพิเศษเลย
ดีนะมาเนี่ยข้าวหมดพอดี
ใช่ไหม
ใช่วันเนี้ย
โชคด
เมื่อีกี้กำลังกำลังจะปิดประตูไว้ได้เดินออกไป
ใช่ไหม
พอดีข้าวหมด
โอ้โห
วันนี้
คุณผู้ชม
ก็ถ้าเกิด
โชคดี
สองกรณีหนึ่งทุ่มกับกับข้าวหมดก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อจ้าจ้าอืมก็ปิดเร็ว
ก็ก็จะปิด ใช่ใช่
อ๋อจ้าจ้า เราโชคดีนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
เพราะวันหนึ่งก็ประมาณสองสามหม้อ
อ๋อ วันหนึ่งสองสามหม้อเลยคุณผู้ชม
หม้อหม้อขนาด
สองสามหม้อไม่น้อยนะเยอะนะ
ใช่ นี่ก็พอดีหมดหมดพอดี
ใช่ไหมโชคดีจ้า
ใช่ หมดจากสายพิเศษ
โชคดีโชคดี เราลูกค้าคนสุดท้ายคุณผู้ชมจ๋า เมนูสุดท้ายของวันนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าโชคดีจ้ะ เกือบไม่ได้ชิมแล้วคุณผู้ชมจ๋าเกือบไม่ได้ชิมแล้วจานสุดท้ายนะจ๊ะ จานสุดท้ายเลย มีมะเขือเปราะไหมจ๊ะมะเขือเปราะ
อ่ามะเขือไม่มี
อ๋อไม่มีไม่เป็นไรจ้ะ จ้ะ
เอานอกจากจะ
ไม่ไม่เป็นไร
ต้องการผักอะไรใส่
จ้ะ
ใส่ได้
จ้ะ
นะประมาณนี้
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวหมด
หมด โอเคไม่เป็นไรจ้ะ
เหลือคะน้าเหลือ
เอาแค่นั้นละจ้ะ
นะ
จ้ะ
ประมาณว่า อย่างงั้นก็ผักผัก เท่าที่เห็น
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ ขายดีขายดีคุณผู้ชม ข้าวหมด เราจานสุดท้ายนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า จานสุดท้าย ไข่ดาวแยกจานให้เจี๊ยบหน่อยได้ไหม
อ๋อไข่ดาวแยก
แยกจานให้เจี๊ยบจานเล็กอะจ้ะ
ได้ได้
จ้ะ วันนี้นอกใจพี่น้อย
ถ้าไปก็ไม่น่าได้หรอกเพราะว่า
<laughs> เอาเอาเหรอ
อ่ารู้สึกจะมีออเดอร์อยู่สิบกว่ากล่อง
อ๋อ เหรอจ้าจ้า
กำลังกำลังแน่นกำลังว่าง
อ๋อจ้าจ้า
ครับ
สแกนบอก
ครับ
สแกนได้ไหม
อ๋อสแกนได้ครับผมสแกนได้เลยครับ เออ เออเออเออใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
เนี่ยครับ
ของโจเนื้อปลาหมึกร้อยหนึ่ง
เนื้อปลาหมึก
เนื้อปลาหมึกเป็นกับข้าว
ครับผมหนึ่งร้อย
ใช่หนึ่งร้อยบาท จะเข้าบ้านก่อนเหรอ
เอาไปให้พ่อตาก่อน เรียบร้อยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ว่า
ออกมาเปล่า
ไม่น่าจะนะ
ร้านสะอาดสะอ้านมากเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า ร้านสะอาดมากเป็นระเบียบเรียบร้อย หมูกรอบยั่วๆเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า หมูกรอบหมูกรอบ น่ากินมากเลย พ่อค้ากำลังบรรเลงคุณผู้ชมจ๋า
ครับ
พ่อค้ากำลังบรรเลง
สุกี้แห้ง
สอง
สุกี้แห้งสองหมู
ครับ
ได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
กินนี่นะ
ครับจ่ายตังค์ไว้เลยครับ
หมู จานละห้าสิบบาท
ครับ
สองจานหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปให้นะครับในโต๊ะ ร้อยเหรอ
ของเราเสร็จแล้วคุณผู้ชมจ๋า ยั่วยั่วรสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่เลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกว่าอาจ่ายแล้วโอเคเข้าใจ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่าสี่สิบบาทครับ
ก็มีมีโค้กได้ก่อน
อ๋อโค้กโค้กสิบห้าบาท ห้าสิบห้าครับ
เดี๋ยวเจี๊ยบเอาโค้กด้วยขวดหนึ่ง
ได้ครับ
จ้ะได้แล้วคุณผู้ชมจ๋า เรามาลงมือแซ่บกันดีกว่า
แดงใช่ไหมครับ ครับผม
ตัวนี้ก็ได้จ้ะ คุณผู้ชมจ๋า บรรยากาศประมาณนี้นะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้แล้วได้แล้ว อืมยั่วๆเลยคุณผู้ชมจ้า
ไม่เผ็ดอันนี้ดีกว่า
จ้ะขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจ๋าวันนี้พาชิม ผัดขี้เมาหมูกรอบนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าไข่ดาวยั่วๆจ้า พริกน้ำปลาเดือดๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาชิมกันได้นะจ๊ะร้านนายหรั่งนะจ๊ะบรรยากาศประมาณนี้นะจ๊ะช่วงเย็นๆนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะนี่เลย นี่เลยจ้าบรรยากาศประมาณนี้นะจ๊ะ